ฝุ่น PM 2.5 นั้นนอกจากจะกระทบกับสุขภาพแล้วทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจโรคปอดนะคะในพื้นที่ก็ยังพบคนจำนวนหนึ่งมีอาการเลือดกำเดาไหลค่ะแม้ว่าจะไม่ได้มีผลยืนยันชัดเจนถึงความเชื่อมโยงกันกับฝุ่น PM 2.5 แต่ว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็วิจัยพบว่าค่าฝุ่น PM 2.5 มีความสัมพันธ์กับจำนวนผู้ป่วยที่มารักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการเลือดกำเดาไหลเพราะฝุ่น PM 2.5 นั้นทำให้เกิดการอักเสบบริเวณเยื่อบุในช่องจมูกแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้เลือดออกง่ายขึ้นค่ะ เลือดกำเดาไหลออกจากจมูกของเด็กชายวัย 6 ขวบในอำเภอลี้จังหวัดลำพูนในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานค่ะ ผู้ปกครองบอกว่าลูกชายมีโรคประจำตัวก็คือภูมิแพ้อยู่แล้วแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากฝุ่นควันเกินมาตรฐานลูกเริ่มมีน้ำมูกจมูกแห้งต่อด้วยอาการไอหายใจไม่ออกก่อนจะมีเลือดกำเดาไหลออกมามากในช่วงดึก
ตอนแรกน้องจะมีน้ำมูกก่อนค่ะ แล้วก็จะแบบจะคัดจมูก เหมือนจมูกเขาจะแห้งๆอะค่ะ แล้วเขาก็จะขยี้จมูกตัวเอง
อืม
แล้วก็
อืม
สักพักอะค่ะ เลือดกำไดเขาก็จะไหล แล้วเขาก็จะมาบอกแม่น้ำเลือดกำเดาเขาไหลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือแบบ มันออกมาเป็นริ่มเลือดเลยอะค่ะ
ครับ
ที่ไหลออกมาค่ะ คือ ไหลไม่นานนะคะ แต่ก็เยอะปริมาณเยอะค่ะ
อืม
คือหายไปสักประมาณสัก2 ชั่วโมงอะค่ะ ก็ไหลอีก
อืม
คือคืนนั้นเนี่ยไหลประมาณ4 รอบอะค่ะ
แม้กรณีนี้จะยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีความสัมพันธ์กับค่าฝุ่นในพื้นที่หรือไม่นะคะ แต่มีคำอธิบายจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจที่บอกว่าปัจจุบันสถานการณ์ฝุ่นควันที่เกินค่ามาตรฐานในจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาด้วยอาการเลือดกำเดาไหลออกจากจมูก และอาการต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ หนึ่งในนั้นคือผู้ป่วยมีอาการหายใจติดขัด จมูกบวม และมีเลือดกำเดาไหลบางครั้งจากการที่ส่องกล้องเข้าไปในโพรงจมูกก็พบว่าเกิดการอักเสบจากฝุ่นที่เข้าไปเกาะในบริเวณโพรงจมูกจนอาจจะทำให้เกิดอาการเลือดกำเดาไหล ถ้าเปรียบเทียบกับคนปกติคือจะไม่พบร่องรอยของการอักเสบไม่มีอาการบวมหรือว่ามีเลือดข้างในค่ะ
อันนี้มันกัดเส้นเลือดกัดเยื่อบุกัดเข้าไปในผนังเซลล์แล้วทำให้เกิดการอักเสบต่อเนื่องแล้วมันตัวมันก็ละลายไปนะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วผนังจมูกมันบวมตึงอยู่แล้วเนาะเส้นเลือดมันขยาย เขาก็ฉีกขาดเลือดกำเดาไหลบางทีแค่ลูบล้างหน้าบางทีแค่ขยี้แค่จามหรือไปแคะจมูกก็ออกเลยแล้วบางทีมันปรีแล้วมันเลือดออกมันแบบมันน่าตกใจอะเด็กนักเรียนเขาจะมีกิจกรรมเยอะเขาก็จะหายใจเยอะกว่าผู้ใหญ่
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงกรรณิการุ่งโรจน์วัฒนสิริหัวหน้าภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าคณะแพทยศาสตร์ได้ศึกษาร่วมกับนักศึกษาแพทย์หาความสัมพันธ์ระหว่างอุบัติการของการเกิดเลือดกำเดาไหลในผู้ป่วยนอกและห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โดยพบว่าค่าฝุ่น PM 2.5 มีความสัมพันธ์กับจำนวนผู้ป่วยอาการเลือดกำเดาไหลอย่างมีนัยสำคัญสาเหตุเพราะว่าฝุ่น PM 2.5 เข้าไปทำให้เกิดการอักเสบบริเวณเยื่อบุในช่องจมูกแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้เลือดออกง่ายขึ้นโดยเฉพาะในเด็กเล็กที่มีโอกาสเลือดกำเดาไหลง่ายกว่าผู้ใหญ่ และยังพบว่าในช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 สูงเกินมาตรฐานนั้นผู้ป่วยที่จมูกอักเสบภูมิแพ้มักจะมีอาการแย่ลงดังนั้นในช่วงที่ค่าฝุ่น PM 2.5 สูงแนะนำว่าควรใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่มีฝุ่นเยอะและควรล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเพราะว่าจะช่วยล้างเศษฝุ่นละอองสะเก็ดหรือน้ำมูกได้